อย่างเงี้ยไม่ได้นะ มันก็ไม่ผิด แล้วเราก็ไม่ออกกำลังกายเลย แล้วผลลัพธ์ที่ได้คือหุ่นเราก็เหมือนเดิม chubby chubby หน่อยท้วมๆหน่อย เพราะว่าเราแบบไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการ หมูที่สุขภาพแข็งแรง หลายคนจะคิดว่าการมีหุ่นที่ดีอ่ะต้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lufyyykoon อีกครั้งหนึ่งนะครับ สีผมใหม่ <laughs> ขออภัยเรื่องเสียงนะครับ เสียงอาจจะอู้อี้นิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ คลิปนี้ครับ คือจะเป็นคลิป feel แบบอารมณ์เหมือนพอดแคสต์ป่ะ จะมาชวนคุยเรื่อง how to คุมหุ่นนะครับ เพราะว่าถ้าใครดูแบบ IG ผมหรือว่าติดตามผมมาสักพักก็จะเห็นว่าผมมีหุ่นที่ค่อนข้างถือว่าโอเค คือไม่ได้เป็นหุ่นเทพนายแบบ ค่อนข้าง lean แล้วก็มีกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังก่อนคือผมเนี่ยไม่ใช่ fitness trainer เนาะไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วย จบวิศวะจุฬาธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ว่าแค่มี passion กับ good physique อะคือเรารู้สึกว่ารูปร่างที่ดีเนี่ย แม่งเท่ว่ะ อกผายไหล่ผึ่ง แล้วก็หน้าท้องแบบมีซิกแพคซึ่งผมอะเริ่มออกกำลังอะตั้งแต่สมัยน่าจะ ปี 2003 มั้งออกกำลังมาแบบ 21 ปีแล้ว ตั้งแต่สมัยแบบ California Fitness อะที่สีลมอะ นั่งรถเมล์จากจุฬาไปจำได้เลย แล้วก็เป็น California Wow ใช่ป่ะ จนแบบพอทำงานมีเงินเดือนอะก็ออกกำลังที่ Fitness First แถวบ้าน ก็เริ่มใช้ PT นะครับ Personal Trainer ที่ Fitness First แต่ว่าพอตอนนั้นน่ะเราทำงานประจำใช่ป่ะ แบบมีประชุม 8:30 ไปถึงออฟฟิศหาอะไรกินกับซื้ออะไรอะกาแฟ ซื้อครัวซอง ซื้ออะไรพวกเนี้ยครับ ซึ่งมันไม่ผิดแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้คือหุ่นเราก็เหมือนเดิมออกกำลังกับเทรนเนอร์ แต่เราก็กินแบบอาจจะดีกว่าคนอื่นนิดหน่อย ดูรู้ว่าน่าจะออกกำลังแต่ก็ไม่ได้แบบถอดเสื้อไม่ได้อะแล้วก็อาจจะ chubby chubby หน่อยท้วมๆหน่อยเพราะว่าเราแบบไม่ได้มีความรู้เรื่องอาหาร แล้วก็อยากกินอะไรเราก็กิน เรามองว่าครัวซองกับข้าวมันเหมือนกัน ฉะนั้นก็กินไปเถอะอันนั้นก็คือประสบการณ์ที่มาของผมนะ เคยลอง nutrition หลายๆแบบแผนการกินเนี่ย carb cycling บ้างคีโตมั่ง clean food มั่งแต่ IF อะไม่เคย พอจะมีประสบการณ์ระดับหนึ่งก็เลยคิดว่าอยากจะมาแชร์ดีกว่า อันนี้คือเป็นการรวบรวมจากประสบการณ์ตัวเอง แล้วก็ไปฟังการอบรมมา คือผมเคยไปเข้าคลาสแบบของคุณเบสฟิตนะครับ Lean Project อย่างเงี้ย และหรือเราแบบเราออกกำลังกับเทรนเนอร์ก็หลายคนแล้วอะเราก็ได้ความรู้มาระดับหนึ่งก็มาประติดประต่อแล้วก็จะมาสรุปให้ฟัง ผมเรียกว่า 4Q Quality 4 อย่าง อย่างแรกเลยอ่ะก็คือ Quality Food ก็คืออาหารที่มีคุณภาพ คือแบบหลายคนจะคิดว่าการมีหุ่นที่ดีอ่ะต้องออกกำลังกาย แต่ว่านั่นไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าถ้าเราไม่คุมอาหารแล้วเราออกกำลังอ่ะ เราจะกลายเป็นหมูที่สุขภาพแข็งแรง มันมีรูปหนึ่งผมว่าอธิบายได้ดี เป็นรูปภูเขาน้ำแข็งกันเดี๋ยวแปะให้ดูนะ เป็นรูปภูเขาน้ำแข็งใช่ป่ะ แล้วก็น้ำแข็งที่มันลอยอยู่ในมหาสมุทรอ่ะ ส่วนที่เห็นน่ะมันนิดเดียวเอง ส่วนนั้นนะมันคือแค่ 30% ซึ่งคือการ work out แต่ว่าไอ้น้ำแข็งใต้มหาสมุทรอ่ะ ซึ่งใหญ่มากอ่ะ อีก 70% อันนั้นอ่ะคืออาหาร คือจะบอกว่ามันเป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากว่าอาหารน่ะโคตรสำคัญ ถ้าคุณอยากจะมีหุ่นที่ดีอ่ะ เรื่องแรกที่อยากจะพูดเกี่ยวกับอาหารก็คือ มันต้องมีเหมือน caloric deficit ก็คือแคลอรี่ที่เรารับต้องน้อยกว่าแคลอรี่ที่ออก อันนี้เป็นเรื่องปกติที่ผมคิดว่าทุกคนน่ะก็น่าจะรู้ คือถ้าเรากินเยอะเราใช้น้อย ร่างกายก็เก็บสะสมมันก็อ้วนถูกป่ะ ฉะนั้นเราต้องใช้ให้เยอะกว่ากินหรือว่ากินให้น้อยกว่าใช้ นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเรากินน้อยมากๆ แล้วเราก็ไม่ออกกำลังกายเลย แล้วหุ่นเราจะเปลี่ยนก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าร่างกายเราอะฉลาด นางก็รับรู้ นางก็ปรับเปลี่ยนได้ คือถ้าเกิดเรากินน้อยมากๆอะร่างกายก็จะเหมือนแบบเข้าใจว่ามันเป็นสภาวะแบบต้องเตรียมจำศีลเมตาบอลิซึมเราอะมันก็จะต่ำลง พอมันต่ำลงอะแปลว่าสมมติเรากิน 1,500 แล้วเราก็ไม่ทำอะไรเราก็ลด 1,300 1,200 1,100 อย่างเงี้ย สุดท้ายอะ BMR หรือว่า Metabolism Based Metabolic Rate ของเราอะมันก็จะลดลงลดลงเว้ย หุ่นมันก็จะเละ กล้ามเนื้อมันก็จะไม่มี ก็ไม่ได้อยู่ดี อันถัดมาคือผมใช้ว่า right macronutrient ถ้าเป็นสารอาหารหลักหรือว่า macronutrient อะมันคือ 3 อันนะก็คือ carb โปรตีน แล้วก็ fat ก็คือ carb 1 กรัมให้พลังงานเท่าไหร่ 4 แคลอรี่โปรตีน 1 กรัม ให้พลังงาน 4 แคลอรี่ fat 1 กรัม ให้พลังงาน 9 ป่ะ คือ fat อะให้พลังงานเยอะ โปรตีนกับ carb อะให้พลังงานเท่ากัน คือกำลังจะบอกว่า macronutrient อะพลังงานเข้ากับพลังงานออกอะต้องสัมพันธ์กัน ข้อที่ 2 คือ macronutrient อะก็ต้องมีความเหมาะสมด้วย 100 แคล มันไม่ได้เหมือนกันหมดนะ เช่นสมมุติว่าถ้าเรากินไอศครีมลูกหนึ่งอะ150 แคลอรี่อะแล้วกินข้าวกล้องหรือว่าไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวสวย jasmine rice ธรรมดา 100 กรัมอะแคลอรี่อาจจะ 150 เท่ากันอาจจะบวกลบนิดหน่อย มันไม่ได้ค่าเท่ากันนะ อย่างเงี้ยไม่ได้นะ พลังงานที่เท่ากันแต่ว่า macronutrient ที่ไม่เหมาะสมอ่ะก็จะทำให้เราไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการ คือและที่เหมาะสมคืออะไรล่ะ ที่เหมาะสมก็คือมันควรจะเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนคือย่อยช้า ทำให้ระดับแบบน้ำตาลเราคงที่แล้วเราก็อิ่มนาน แล้วมันก็ clean กว่าคำว่า clean คือหุ่นมันจะชัดขึ้นมันจะดีขึ้นกว่าการที่เรากินแบบไอศครีมลูกหนึ่งรัมเรซินอย่างเงี้ยแล้วมันให้พลังงานเท่ากัน อันนั้นมันจะมีน้ำตาล มีนม ซึ่งก็คือ carb แบบหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเราก็ควรจะพยายามจับคู่ด้วย คือถ้าเรารู้ว่าเรากินของที่มันไม่ดี เช่นแบบไขมันอ่ะเราควรจะจับคู่กับของที่มันโอเคหน่อยกับโปรตีน เอาน้ำตาลกับไขมันมารวมกันอย่างเงี้ยก็ไม่ดีเลือกแค่อย่างเดียว ประเด็นที่ 3 ก็คือสำหรับเรื่องอาหารนะนิ่งอยู่เรื่องอาหารอยู่เลยนะ ก็คือพวก processed food อ่ะควรจะหลีกเลี่ยง ควรจะทานอาหารที่มันแบบเป็นธรรมชาติ ปรุงแต่งน้อยแล้วก็รสไม่จัด เพราะว่าคือในอุตสาหกรรมการผลิตอ่ะมันจะใส่พวก additive บางอย่างเงี้ยยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นอะไรอ่ะไส้กรอกหมูยอมาม่าอย่างเงี้ยหรือว่าพวก chips อะแบรนด์ตัว L อย่างเงี้ยก็ไม่ควรกินเพราะว่ามันแบบมันผ่านการ process มาของหมักดองอย่างเงี้ยมันมีโซเดียมอ่ะหรือว่าเรากินแบบพวกส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆอย่างเงี้ยโซเดียมเยอะ ผมคิดว่าพอเราเข้าใจเรื่องพวกนี้เราก็ควรจะเลือกอาหารให้เป็นคือตอนสมัยแบบทำงานใหม่ๆอ่ะเราแบบทุ่มเทกับงานใช่ป่ะเราก็เอาความสะดวกเป็นหลัก ตื่นเช้าอาบน้ำมาขับรถไปถึงที่งานเตรียมประชุมอย่างเงี้ยเราก็หิวเราก็ลงมาซื้อแบบร้านข้างล่างซื้ออะไรล่ะอ่ะซื้อกาแฟลาเต้เย็นซื้อแซนด์วิชครัวซองมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่าถ้าเราอยากจะคุมหุ่นอ่ะมันไม่ได้ดี เพราะว่าครัวซองอ่ะแล้วมันก็มีไขมัน แล้วมันก็เป็น carb ที่แบบไม่ได้อยู่ท้องด้วย เมื่อเรามีความเข้าใจเรื่อง quality food เราควรจะเลือกอาหารให้ถูก เช่นแซนด์วิชครัวซองแฮมชีสอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไปเลือกกับแบบอ่ะข้าวไก่ ผัดอย่างเงี้ยง่ายกว่าบางทีเราแบบ
โอ๊ยเหนื่อยจังเลยเราเครียดเราอยาก
เติมน้ำตาลใช่ไหมระหว่างแบบลงไปซื้อแบบฟรปปูชิโน่หรือว่าไอศครีมลูกนึงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ผิดแต่ว่าถ้าเรากินแบบสตรอเบอรี่หรือว่าเบอร์รี่บลูเบอรี่พวกเนี้ยมันก็ดีกว่า แล้วมันก็ธรรมชาติกว่า แน่นอนความฟินไม่เท่ากันหรอกผมเข้าใจแต่ว่ามันก็ดีกว่านะคือเราต้องเลือก ฉะนั้นเนี่ยเรื่องแรกคือ quality food เป็นเรื่องที่มี impact มาก ถ้าเราจะคุมหุ่นนะครับ เรื่องถัดมาคือ quality weight training ผมอะออกกำลังมาตั้งแต่สมัยปี 2003 ใช่ป่ะ เทรนเนอร์เนี่ยเคย train ที่ Fitness First แล้วก็ไป train กับคุณนัททิว แล้วก็ไป train กับเทรนเนอร์คนปัจจุบันอย่างเงี้ย คือเราก็ได้ความรู้ประสบการณ์อะจากการ train มา ระดับหนึ่งเลยอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ คือเราเคยไหมอะเวลาเราเล่น weight อะไม่ว่าจะเล่นเองหรือว่ามีคนสอนอะบางครั้งมันจะแบบเฉยๆว่าคือมันก็โอเคมันไหวว่ะบางครั้งมันก็จะแบบเอ้เหี้ยเหนื่อยแบบเหงื่อออกเหนื่อยแบบหอบอะคือแบบปล่อยกูไปเถอะคือแบบจะตายแล้วอะซึ่งผมก็จะบอกว่า quality weight training อะมันต้องเหนื่อยเว้ยมันต้องรู้สึกล้านั่นแหละมันแปลว่ากล้ามเนื้อเราอะถูกทำลายแล้วร่างกายจะพยายามซ่อมแซมพอซ่อมแซมปุ๊บแบบรูปร่างมันจะเปลี่ยนกล้ามเนื้อมันจะขยายตัว คือบางทีอ่ะเราออกเองอ่ะเราไม่ได้ผลักดันตัวเองขนาดนั้นไงเราแบบโอ๊ยพอแล้วกูยกได้แค่นี้แหละไม่ไหวละเดี๋ยวทำหล่นอายคนอื่นคือมันก็เราก็จะหยุดอยู่แค่นั้นเพราะบางครั้งอ่ะผมออกกำลังกายอ่ะมันเหนื่อยแบบกลางๆอย่างเงี้ยมันก็จะร่างกายมันจะไม่เปลี่ยนแต่พอเราใส่เต็มที่อ่ะแบบเหนื่อยเหี้ยๆอย่างเงี้ยเรากลับบ้านมาคือแบบหลับแล้วนอนตายไปเลยอ่ะอาทิตย์เดียวอ่ะเราจะเห็นเลยว่าแบบรูปร่างเราเปลี่ยนเว้ยคือไหล่ชัดหน้าอกเริ่มแบบเต็มขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราจะถอดรหัสอ่ะน้ำหนักที่ยกอ่ะมันต้องไม่เบาเกินไปเราใส่เท่านี้แล้วเราก็ยกได้12ครั้ง15ครั้งก็ชิลไอ้อย่างเงี้ยน้อยไปคือมันควรจะแบบเพิ่มน้ำหนักไปอีกจนแบบเรายกได้แบบ12ครั้งก็คือแบบได้อีกหน่อยนึงอะแบบ13 14 15ไอ้เหี้ยหมดแรงแล้วอันเนี้ยคือน้ำหนักที่ใช่ภาษาเทคนิคเขาเรียกว่าต้องมี progressive overload สัปดาห์หนึ่งอย่างเงี้ยเรายกแบบน้ำหนัก5กิโลสัปดาห์ถัดมาเราควรจะปรับเพิ่มขึ้นได้เป็นแบบ 5.5 อย่างเงี้ยหรือว่าจำนวนครั้งที่มันเยอะขึ้นได้จริงๆมันมีเทคนิคอื่นๆอีกนะแต่ว่าผมก็เล่าแต่ละกันเช่นแบบ superset อย่างเงี้ยทำแบบท่าหนึ่งจบแล้วทำอีกท่านึงเลยไม่พักคือมันแบบมันจะทำให้เราแบบเหนื่อยขึ้นไปอีกแบบคูณ2อ่ะหรือว่า drop set อย่างเงี้ยก็คูณ2คูณ3คือการยกแบบเริ่มที่มันแบบหนักมากๆน้อยแล้วค่อยๆลดจำนวนน้ำหนักกันลงมาแล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นไปแล้วเวลาพักให้น้อยอย่างเงี้ยมันจะแบบเหนื่อยจริงๆนะมันจะล้ามากแบบ side lateral เล่นแบบหัวไหล่อย่างเงี้ยครับปกติเล่นแบบ8กิโลอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบ4กิโล2กิโลแต่ว่าเล่นแบบเป็น100ครั้งอ่ะมันล้าจริงๆนะแล้วมันก็จะแบบคมมากไหล่คมมากเทคนิคแบบนี้ก็คือได้จากการแบบไปเทรนเนอร์มา อันถัดมาคือ quality cardio ก็คือการ cardio แหละอันเนี้ยสำหรับส่วนตัวผมนะมันเป็นอะไรที่มันแบบโคตรทรมานเพราะว่ามันเสียเวลาคือเราต้องแบบใช้เวลากับมันในการแบบเดินลู่หรือว่าปั่นจักรยานอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามันสำคัญไหมมันสำคัญนะเคยเห็นป่ะแบบเวลาเราไปยิมแล้วก็แบบมีคนแบบเดินบนลู่แล้วก็เล่นมือถือหรือว่าคุยโทรศัพท์ปั่นจักรยานก็ดูอะไรไปอย่างเงี้ยถามว่าผิดไหมไม่ผิดกำลังจะบอกว่าการทำแบบนั้นน่ะมันไม่เหนื่อยเว้ยแล้วพอมันไม่เหนื่อยอ่ะอยู่จะไม่ได้อะไรเลยอยู่จะเสียเวลาอย่างเดียวคือ quality cardio เนี่ยอันนี้ผมไปเรียนกับคุณเบสฟิตอะวิธีการของคุณเบสคือเดินลู่อะให้เดินชันปรับความชันให้สูงที่สุดแล้วก็ความเร็วอะค่อยๆเพิ่มจนถึงจุดที่เราแบบเดินไม่ได้แล้วว่าเดินต่อไม่ได้คือเพิ่มอีกเนี่ยมันจะต้องวิ่งแล้วอะคุณเบสอาจจะใช้จุดนั้นเป็นตัวกำหนดว่าเนี่ยคือ quality cardio ก็คือต้องเป็นการเดินชันที่เกือบจะวิ่งแล้วอะแต่ไม่วิ่งมันเหนื่อยมากนะผมเคยทำแล้วมันเหนื่อยแบบมันเหนื่อยเหี้ยมันเหนื่อยแบบมันเหนื่อยอะเวลาเราใส่แบบ Apple Watch อย่างเงี้ย heart rate อะมันก็จะอยู่แบบประมาณ 130 140 in a way คือมันถูกต้องแล้ว เพราะว่ามันจะทำให้ heart rate เราแบบอยู่ในเขาเรียกนะ stage 2มันคือแบบเป็น stage ก็คือ heart rate ที่ไม่ต่ำเกินไป แล้วก็ไม่สูงเกินไป มันจะเป็นแบบจุดที่เหมาะสมที่ทำให้เราแบบเอาพลังงานออกมาใช้ เอาไขมันออกมาใช้มากที่สุด 10 นาทีเนี่ยตัวเปียกแล้วอะคือถ้าทำอย่างเงี้ยแบบชั่วโมงหนึ่งก็คือตายอะคือเหงื่อท่วมแบบตัวเหม็นนะขี้เกลือขึ้นแน่นอน คือผมเป็นคนที่เคยไม่สบายมากเป็น stroke มาก่อนใช่ป่ะ มันจะเดินทรงตัวยาก ผมก็จะเปลี่ยนมาปั่นจักรยานแทน แต่ว่าการปั่นจักรยานอะผมก็รู้ตัวว่าถ้าเราไม่ใส่ใจอะเอื่อยใช่ป่ะ มันก็จะไม่เหนื่อย สุดท้ายผลลัพธ์ก็จะไม่เกิด ผมก็จะปั่นจักรยานแบบปรับความหนักอะในเลเวลหนึ่ง แล้วก็ speed อะในเลเวลหนึ่งเราก็ปั่นไปสักพักหนึ่งอะเราจะรู้ว่าเออเราเหนื่อย เหงื่อเราออกเราหายใจเร็ว แล้วพอเราดู heart rate ที่ Apple Watch อย่างเงี้ยเออมันก็แบบ 130 135 มันก็โอเค เราก็ทำแบบนี้ไป อันนี้แล้วแต่คน Quality Cardio อ่ะ พอเราทำปุ๊บอะอันนี้เฉพาะคนที่อยากเป็นหุ่น lean นะ ต้องเผื่อเวลา cardio ด้วย มันก็ต้องมีแบบ flexibility เนาะหรือว่าความยืดหยุ่น คือเราก็จะให้แบบอย่างบางวันเราติดประชุมหรือเรามีนัด ไปกินข้าวกับเพื่อนกับแฟน หรือว่าไปกับที่ไปทำงานอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะแบบไม่สามารถมา cardio ได้ ให้ดูเป็นรายสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็ประมาณแบบ 300 นาที 250 นาที แต่ถ้าใครแบบหุ่นแบบอ้วนหน่อยแล้วอยากจะลดอ่ะ ช่วงแรกก็ต้องอัด cardio เยอะหน่อยแบบสัปดาห์ละแบบ400 500 นาทีอะไรอย่างเงี้ย ผมเองอ่ะช่วงนี้ผมพยายาม cardio ประมาณสัปดาห์ละแบบ 200 180 250 ประมาณเนี้ยแล้วแต่ เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราเริ่มคุมอาหารได้ระดับหนึ่งแล้ว ไม่จำเป็นต้อง cardio เยอะมาก อย่างสุดท้ายอันเนี้ยผมเรียกมันว่า quality mindset คือเคยไหมว่าเวลาเราแบบเราอยากทำอะไรเราอยากแต่เราไม่ลงมือทำอ่ะไม่อันนี้ไม่ได้กวนตีนนะคือ เพราะว่าผมก็เป็นบ่อยด้วย มันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นนะมันก็จะเป็นวน loop อย่างนั้นนะเราก็จะแบบโอ๊ยทำไมคนนั้นเขาหุ่นดีจังวะ คือจะบอกนะว่าทุกคนน่ะที่เป็นเซเลบหรือว่า influ หรือว่าเพื่อนเราหรือใครก็ตามอ่ะที่เขาหุ่นดีอ่ะเบื้องหลังอ่ะไม่มีใครได้มาโดยง่ายนะเขามีความทุ่มเทนะ ไปกับการ cardio คุมอาหารการ weight training ซึ่งทุกคนเขาก็ทำงานไง คือแปลว่าเขาก็ต้องบริหารจัดการถูกป่ะ แต่เขาทำได้ เพราะว่าอะไร เขามี mindset ที่เขาอยาก แล้วเขาก็ลงมือทำเว้ย เราทำงานอื่นอยู่ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นผู้บริหารทำงานบริษัท แต่ว่าเราอ่ะต้องทำอย่างอื่นเพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพเรา แต่เราอ่ะต้องบริหารจัดการให้กับ 3-4 สิ่งเมื่อกี้ด้วย ปรับอันนั้นอ่ะให้แบบหรือปรับเราปรับแผนชีวิตเราให้มันไปรวมกันได้ตรงกลาง อันเนี้ยมันก็จะยั่งยืนแล้วก็ได้ผล มีทิปเล็กๆน้อยๆคือแบบบางทีอ่ะเราต้องแบบอดทนแล้วก็ต้องให้เวลากับมันนะ พอเราอดทนแล้วเราให้เวลากับมันอ่ะจน การเปลี่ยนแปลงแรกอ่ะมันเกิดอ่ะเชื้อไฟมันจะติดเว้ยใจมันจะฟูขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยที่กูทำไปเนี่ยมันเห็นผลว่าคือแบบผมเนี่ยรู้เลยว่าพอเริ่มแบบออกกำลังเวทให้มันหนักแล้วคุมอาหารแบบกลางๆไม่ต้องแบบคลีนมากเติมความสุขให้กับชีวิตเฮ้ยมันเปลี่ยนว่ะเช่นไอ้เส้นแบบ V-line เหรอผมมันไม่เคยมีพอมันเริ่มมีอย่างเงี้ยหรือว่าซิกแพคมันเริ่มชัดขึ้นเงี้ยเราจะแบบเฮ้ยเหี้ยมันถูกว่ะแปลว่าเราจะมีกำลังใจเราจะมีเชื้อไฟอ่ะนั่นอ่ะมันจะส่งให้เราอ่ะทำมันได้ต่อฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงแรกอ่ะโคตรสำคัญมันมีผลในเชิงจิตวิทยาต่อตัวเราเองในขั้น2ขั้น3ต่อไปทิปอีกอันหนึ่งคือบางทีเราแบบเราพยายามมากใช่ป่ะแล้วเราทำมันได้พอเราหลุดอ่ะด้วยอะไรก็ตามอ่ะแล้วแบบไอ้เหี้ยกลับไม่ได้สักทีอย่างเงี้ยกำลังจะบอกว่าการหลุดอ่ะเกิดได้เป็นเรื่องปกติมากเพราะว่าชีวิตมนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อกินไก่ย่างแบบไม่มีหนังคลีนๆจืดๆกับข้าวกล้องตลอดเวลาถูกป่ะมนุษย์เราต้องแบบทำอย่างอื่นด้วยฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะหลุดไปกินแบบอาหารแบบปกติกินชาบูบ้างน้ำแข็งใสบ้างกินแบบขนมปังปิ้งสังขยาบ้างเงี้ยก็กินได้ประเด็นสำคัญคือการยอมรับเว้ยคือถ้าเรายอมรับได้ว่ากำลังอยู่ในจุดที่แบบสร้างความสุขทางใจกินแบบกินด่าเลยอะถ้าเรารู้ตัวเดือนหน้าเราจะหยุดละเราจะกลับมาฉะนั้นช่วงเนี้ยเราก็ enjoy ความสุขของเราไปไม่งั้นมันจะนอยแดกเว้ยมันจะเกิดอาการแบบไอ้เหี้ยกูอ้วนแล้วทำไงดีวะน้ำหนักกูขึ้นซิกแพคกูหายแล้วทำไงดีทำไงอะคือหุ่นยังไม่ดีสักทีเลยอะออกกำลังตั้งเยอะตั้งแยะก็คือให้เรายอมรับกับมันซะเซตเป้าหมายใหม่การกำหนดเป้าหมายใหม่อะสำคัญมากเป้าหมายที่ดีคือเป้าหมายที่ชัดเจนเช่นเราจะถอดเสื้อถ่ายรูปผมเนี่ยไปถ่ายรูปที่เกาหลีอย่างเงี้ยใช่ป่ะกับคุณนัทเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบการกำหนดเป้าหมายแบบนึงที่แบบเป็นตัวเร่งเลยอ่ะมีทิปอีกอันนึงคือผมอ่ะชั่งน้ำหนักทุกเช้าหลังจากอาบน้ำเสร็จหลังจากทำธุระถ่ายเสร็จอะถามว่ามันดีไหมผมว่ามันดีนะเราอ่ะจะรู้ตัวเช่นสมมติว่าเมื่อวานเงี้ยเราไปหลุดมาเราแบบกินเละช่วงนึงอย่างเงี้ยการวัดน้ำหนักทุกเช้าอ่ะมันจะทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงคือมันไม่เกิดขึ้นทันทีหรอกมันไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เรากินไปเมื่อวานแล้ววันนี้มันจะบวมขึ้นมาทันทีแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะเรามีตัวเลขให้เกาะเรามีข้อมูลให้เกาะไงว่าเราเริ่มจะอ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้นนะหรือเราเริ่มจะน้ำหนักลงเรารู้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เร็วอ่ะถ้าเราอยากมากเพียงพออ่ะกลไกเนี้ยมันจะทำให้สมองเราอ่ะเริ่มสั่งการว่าเรากินสเต็กกับสลัดดีกว่าไปกินพิซซ่าไหมวะการชั่งน้ำหนักทุกเช้าอ่ะมันมีข้อดีคือเรารู้ตัวเราเองว่าเราอยู่จุดไหนเราต้องแก้ไขอะไรหรือว่าเราจะ reward ตัวเองยังไงแล้วก็จังหวะการชั่งน้ำหนักทุกเช้าอ่ะมันเป็นการ body check แต่ว่าอันนั้นมันเป็นการเช็คแบบดูตัวเลขไงแต่การเช็คที่ดีอ่ะอีกอันหนึ่งก็คือดูตัวเองในกระจกเลยสังเกตสุขภาพร่างกายตัวเองว่า มันเปลี่ยนแปลงยังไง ผมยังทำข้อนี้ได้ไม่ค่อยดีคือแบบเหรอวะ นี่คือแบบมันไม่โอเคเหรออะไรเงี้ยแต่เทรนเนอร์บอกว่าเออมันไม่โอเคพี่ เรื่องพวกนี้คือเราต้องหัดทำทิปอีกอันหนึ่งคือ อย่าปล่อยให้ตัวเองหิว อันเนี้ยแม่งแบบเป็นโคตรเป็นเหตุผลส่วนตัวคือ เวลาหิวอะมันจะแบบสมองมันจะไปหมดไงมันจะอยากแบบอยากไปหมดแล้วแบบเวลาเราเห็นอะไรตรงหน้าเราก็จะแบบควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ เราก็จะกินเว้ยแล้วถ้าเกิดแบบเราปล่อยให้ตัวเราหิวไปเดินแบบเอ็มสเฟียร์ข้างล่างอย่างเงี้ยหรือว่าเอ็มควอเทียหรือพารากอนข้างล่างเงี้ยมันคือสวรรค์ของอาหารนึกออกปะแล้วเราก็จะแบบ
เฮ้ยอยากกินหมูทอดเฮ้ยอยากกินชาไข่มุกเฮ้ยอยากกิน
น้ำปั่นซึ่งมันจะพังหมดเลยเว้ยที่ผมคือเราควรจะเตรียมอาหารแล้วก็วางแผนให้ดีว่าเราจะกินอะไรเราเตรียมอะไรหรือว่าเราจะไปซื้ออะไรวันนี้เราจะเดินทางไปตรงไหนเราจะแบบเจออะไรบ้างแล้วก็วางแผนให้เรียบร้อยพอเราวางแผนน่ะเราก็จะมีอาหารมาถึงร่างกายเราอะเพียงพอแล้วเราก็จะไม่หิวแล้วพอไม่หิวอะโอกาสที่เราจะรับ processed food หรือว่าแคลอรี่ที่เกินพร้อมกับน้ำตาลที่ไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีละ อันนี้ดีนะลองไปใช้คืออย่าปล่อยให้ตัวเองหิว อีกข้อหนึ่งคือพยายามหลีกเลี่ยงผมใช้คำว่า liquid calorie ก็คือพวกแบบของเหลวอะน้ำที่มันแบบมีแคลอรี่อะคือแบบอย่างเรากินน้ำผลไม้น้ำส้มอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันดีเพราะมันคือผลไม้จริงๆมันก็น้ำตาลเว้ยนมอย่างเงี้ยเฮ้ยมันดีมีประโยชน์คือมันก็ดีมีประโยชน์แต่ว่ามันก็มีแคลอรี่แล้วถ้าเราไปกินกับแบบใส่น้ำตาลหรือว่ากินกับขนมปังกินกับข้าวอีกอันนี้มันก็จะเป็นแคลอรี่ส่วนเกินได้วิธีการคือพยายามกินแบบ liquid ที่มันแบบแคลอรี่ไม่มีเช่นน้ำเปล่ากาแฟดำชาอย่างเงี้ยไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลอย่างเงี้ยครับก็จะดีโอเคประมาณนี้ มี Q&A จาก แฟนๆถามมาใน Instagram เนาะถามว่าออกกำลังกายสัปดาห์ละกี่วันครับผมออกกำลังกายสัปดาห์ละประมาณ 4-5 วันถึง 6 วันแล้วแต่ถ้าแบบฟิตหน่อยก็แบบ 5-6 วันแต่ถามผมว่าที่ดีอ่ะคือ 4-5 วันอ่ะพอเพราะว่าถ้ามันเยอะเกินออกกำลังกายเยอะเกินอ่ะร่างกายก็ไม่ได้พักน้อยแล้วสุดท้ายอ่ะการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายอ่ะจะไม่เกิดนะครับเล่นที่ไหนครับ อุ้ย จะตามเหรอคือแต่ก่อนนะผมเล่นที่ Fitness First ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่แหละแต่ว่าจะ เปลี่ยนละก็จะไปเล่นที่ Boost Fitness แล้วก็ทุกวันนี้ก็ไปเล่นที่ Iron Fit ด้วยเพราะว่าไป train ที่ Iron Fit นะครับเทรนเนอร์หรืออาหารเสริมจำเป็นไหมครับอันนี้พูดยากครับถ้าตอบแบบทฤษฎีจริงๆเลยอ่ะก็ต้องตอบว่าไม่จำเป็นแต่ถ้าตอบแบบด้วยเขาเรียกนะ practicality เนี่ยคือเราอยู่ในยุคที่มันแบบเราทำงานถูกป่ะมีความเครียดแล้วก็อาหารเนี่ยเราก็ซื้อกินเราไม่ได้ทำเองทั้งหมดมันทำให้ เราอ่ะไม่สามารถออกกำลังได้หนักขนาดนั้นและถูกต้องด้วยการเกร็งกล้ามเนื้อมี tempo การใช้น้ำหนักให้เหมาะสมกินอาหารอย่างเงี้ยเราก็อาจจะกินโปรตีนไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้ผมคิดว่าอาหารเสริมหรือว่า personal trainer ถ้าคุณเป็นคนที่กินอาหารดีมากทำอาหารกินเองแล้วก็ตั้งใจศึกษาดู YouTube รู้ว่าเทคนิคออกกำลังยังไงอะไรเงี้ยถ้าคุณทำได้ขนาดนั้นน่ะไม่ต้องใช้ตัวช่วยเหล่านี้แต่เพราะถ้ามีเทรนเนอร์อะเทรนเนอร์เขาก็จะแบบอีก2ทีไม่ได้พี่อีกนิดอีกนิดอะไรเงี้ยคือเขาก็จะผลักดันเราไงเขาก็จะมีเทคนิคอะไรต่างๆเงี้ยหรือว่าอาหารเสริมอย่างเงี้ยกินแบบไก่ปั่นบ้างกินกลูตามีนบ้างอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้คนที่ใช้ชีวิตแบบคนเมืองอย่างเราอ่ะ แต่ถามว่าจำเป็นไหมก็ตอบว่าไม่จำเป็น วินานอ่ะ ประมาณนี้นะครับ how to คุมหุ่นของผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก่อนไปสรุปอีกทีนะ เป็น 4Q นะครับ Quality Food Quality Weight Training Quality Cardio และสุดท้ายท้ายสุดสำคัญสุด Quality Mindset เราต้องอยากมากเพียงพอจนเราแบบเปลี่ยนแปลง แล้วก็นำกลับเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน อย่าลืมว่าถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe ไปช่อง lufyyykoon นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ขออภัยนะครับ ช่วงนี้เสียงแหบ ไม่ค่อยสบาย บ๊ายบาย